เอาละครับโปรแกรมวันนี้ทดสอบสมรรถภาพ ความแข็งแรงความคล่องตัว นะครับของนักกีฬา นะครับอันนี้หลังจากวิ่งไปแล้ว วิ่งจับเวลาไปแล้วนะครับในวันนี้ ทุกคนวิ่ง นะครับวันนี้ ฐานแต่ละฐานนะครับเป็นสมรรถภาพนะครับ อันนี้เป็นความคล่องตัว นะครับสเต็ปความคล่องตัว ความคล่องตัวนะครับกำลังจะตบกันแล้วครับพี่กับน้อง พี่กับน้องกำลังจะตบกันนะครับเนี่ยตอนนี้ เอาน้องบีบน้องบีบพี่แล้วครับตอนนี้ น้องบีบพี่แล้วครับ ไหนเงินไหนเงินเพื่อนเอามาให้ยังอ่ะ หืม ได้แล้วใช่ไหม นะครับแต่ละฐานนี้แต่ละฐานนี้สร้าง สร้างกล้ามเนื้อแต่ละส่วน นะครับตัวนี้ตัวเสิร์ฟสุดหล่อนะครับเพิ่งมา ยินดีต้อนรับนะครับตัวนี้เน้นน้ำหนักนะครับฐานนี้ เป็นตัวน้ำหนักแน่นๆนะครับน้องฟิล์ม น้องเปานะครับ แล้วก็พี่บาส ตีนระเบิด นะครับวันนี้รุ่นสิบสองปี เราจะได้เจอเขานะครับ นะครับมีเจ้าเนเจอร์นะครับ เจ้าอ๋องเจ้าพอดนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็มีสาวๆกำลังนั่งเชียร์อยู่นะครับ